สวัสดีครับ อันนี้ก็มาแบ่งปันประสบการณ์เล็กๆน้อยๆให้ FC ที่ติดตามนะครับ ก็จริงๆแล้วตัวเนี้ยที่จะเผยแพร่เนี่ยเป็นวิชาความรู้ที่ค่อนข้างจะหวงมากๆเลย แต่สำหรับ FC ผมไม่หวงครับ ผมจะแบ่งปันไป คือปัญหาอยู่ที่ว่าเวลาเราใส่ไม้ครับ ใส่ไม้เนี่ยคือ ไม้มันชอบมาอุดติดในร่อง ใครเจอปัญหานี้บ้างก็คอมเมนต์มาหน่อย ใครเจอปัญหานี้บ้าง แต่ทีนี้ผมก็มาพูดถึงเรื่องความรู้ที่ผมแบ่งปันไป ส่วนมากจะเจอพวกช่างเหมือนกันเนี่ยแหละ มาเบะปากเบะอะไร แต่สำหรับ FC ผมไม่หวง ทีนี้ก็ไม่อยากจะเผยแพร่ให้พวกช่างที่ไม่ยอมรับผมนะครับ อย่างเช่นพวกนี่แหละ คนที่ขายเครื่องเหมือนกันเนี่ยแหละ ที่ว่าบล็อกออกจากกลุ่มไป ส่วนมากจะช่างพวกที่ลวกก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับ หนึ่ง รุ่นเก่าๆหน่อย ไม่ยอมรับ แต่เวลาผมเผยแพร่ไปก็เอาเคล็ดความรู้ที่ผมเผยแพร่เอาไปใช้ แต่ว่าเวลาใช้งานได้ผลจริงก็ไม่เคยจะขอบคุณ ไม่เคยจะอะไร แล้วแถมมาเหยียดว่าเด็กเมื่อวานอะไรประมาณนี้ ก็เลยไม่อยากจะเผยแผ่ แต่ตัวนี้ก็ผมบล็อกหมดแล้ว เก็บไว้แค่คนที่มีปัญหา อย่างเช่นคนที่ใช้งานแล้วมีปัญหาก็มาดูไป อะไรพวกนี้ครับ ก็ทีนี้ก็มาให้ความรู้ ใครเจอปัญหาที่ร่องพวกนี้บ้าง ที่เวลาเราใส่ไม้แล้วไม้มันอุด มันตัน ก็ตรงนี้มันเกี่ยวกับองศาของมีด ถ้าองศาเยอะร่องนี้มันจะเล็ก ร่องนี้มันจะเล็ก ถ้ามันเอียงมากๆ ถ้ามันเอียงมากๆ เราไม่มีความรู้แต่แรกว่าองศามีดควรเจียไว้เท่าไหร่ ถ้าร่องอย่างเงี้ยเราควรเจียองศาไว้ที่ประมาณนี้ 4 มิลมันเอาไม่อยู่อ่ะ ต้อง 5 มิลถึง 6 มิลครับ ต้องใช้องศาเยอะหน่อย เอียงเยอะหน่อย เพราะว่ามันจะได้รองรับองศาที่เขาเซาะร่องนี้มาครับ แต่ถ้าเราใช้องศาแค่ 4 มิลหรือ 3 มิลแบบเดิมๆนะครับ ไม้มันจะชอบอุด แต่ทีนี้คนที่ไม่มีความรู้ ต้องใช้คำว่าช่างที่ไม่มีความรู้ ถามว่าเยอะไหม เยอะมากเลย เยอะมากเลย ชอบเอาหินเจียครับ ใครมีเครื่องแบบนี้มั่ง มีเครื่องแบบเนี้ย แล้วก็มีรอยเจียประกับ เจียปลายๆนะครับ เจียปลายๆของประกับตรงเนี้ย มันไม่โฟกัสกล้อง เจียปลายๆ แต่ถ้าคนที่ใช้เครื่องพวกนี้อยู่น่าจะรู้ เห็นรอยเจีย แล้วก็ไม้อุด แล้วยิ่งอุดยิ่งเจียเนี่ยครับ แสดงว่าช่างที่คุณซื้อมาเนี่ยครับ ที่ร้านที่คุณไปซื้อไม่ได้เรื่องครับ ต้องใช้คำนี้เลย ช่างที่ขายเครื่องมาไม่ได้เรื่อง เห็นมันอุดตรงไหนเจียตรงนั้นเลยอย่างเงี้ย แสดงว่าช่างคนนั้นไม่ได้เรื่อง ใช้คำนี้เลย ก็ อันนี้จะให้ความรู้ คลิปมันจะยาว ทีนี้จะให้ความรู้อีกที่หนึ่งว่าวิธีการแก้ไข แต่นี่มาให้ความรู้เรื่อง ถ้าเจอองศาแบบนี้ ไม้มันอุด มีดต้ององศาต้องเยอะขึ้น แต่ถ้าโดนมีรอยเจียไปแล้วครับ มีร่องเจียไปแล้ว ถึงจะมีดตั้งองศามีด เจียองศามีด 5 มิลหรือ 6 มิล 5 มิลครึ่งอะไรแล้วก็ยังช่วยไม่ได้ เพราะว่าเขาเจียประกับเสียไปแล้ว แต่ถ้าคนที่ยังไม่มีรอยเจีย ไม่มีรอยเจียที่ประกับนะครับ แล้วเจอปัญหาไม้อุด วิธีแก้ก็เบื้องต้นก็ปรับองศามีดนี้ให้มันเอียงมากขึ้นครับ ให้มันเอียงมากขึ้น ไม้จะไม่อุดแล้วครับ แล้วส่วนถามว่าทำไมต้องเอียงขนาดนี้ ข้อดีมันมีครับ เขาก็ทำเอียงมามันดี แต่ว่าเราไม่มีคู่มือว่าการใช้งาน คือยังไงก็ได้ ใส่แต่ไม่สนใจ ใส่ไป ใส่ไป องศาไหนก็ใช้ได้หมด เพราะว่าเรามองข้ามไป ส่วนข้อดี ข้อดีเหมือนเครื่องขาวๆ ที่ผมรีวิวนะครับ เหมือนที่ผมรีวิวอะ อัดไม้หนาๆ ครับ อัดไม้หนาๆ แล้วไม่ดังเลย เสียงไม่ลั่นไม่แป๊ดนะครับ เสียงไม่แป๊ดลั่นไม่ได้เป็น ไม้เนื้อแข็งระดับไหนก็ช่าง เจอแค่มีด high speed ธรรมดานะครับ เสียงนิ่มเหมือนเดิม ไม่ลั่น เสียงไม่ลั่น ข้อดีก็ช่วยให้ไม้ไม่ฉีก เสียงนิ่ม แล้วก็ลูกปืนไม่แตกง่าย เพราะว่ามันเอียง มันขุดขึ้นมา แต่คนที่ใช้งานไม่เป็น ไม่เคยมีความรู้ ที่ผมลงคลิปบ่อยๆ นี่คือ บ่อยๆ นี่คือไม่ได้หมายความว่าผมเก่ง ผมกร่าง ผมอวดว่ามีฝีมือ ไม่ใช่ คือคุณ search หาความรู้พวกนี้มันไม่ได้ แล้วผมก็เลยคิดว่าใน Google มันไม่มี ผมก็เลยอยากจะทำขึ้นมา เพื่อมีใครบางคนเจอปัญหา search เข้าไป ก็ไปดู แล้วจะได้มีความรู้ก็ได้ครับ ก็เลยเจตนาผมก็มีประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็อยากให้กดไลค์กดแชร์ครับ จะได้คนที่เจอปัญหาเขาจะได้เห็นคลิป แล้วก็เขามาได้ความรู้แก้ปัญหาเองได้อย่างเงี้ยครับ ก็มีประมาณนี้ EP นี้ครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ